ผมเชื่อว่าถ้ากฎหมายนี่มันชัดรู้ว่าทำแบบนี้ผิดเนี่ย คิดว่าคุณปฏิพัฒน์จะทำไหมครับ เราพูดกันแบบเปิดเผยเปิดอกกันเลยไม่มีทางผมไม่เชื่อเลยครับว่าเขาจะเอาตำแหน่งเขามาเสี่ยงในเรื่องพวกนี้ ผมเชื่อว่าคุณปฏิพัฒน์ก็อาจจะ มั่นใจว่าสิ่งที่เขาทำไม่ผิดหรอกเขาอยากจะพูดตัวสินค้าตัวหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดของเขานะครับผมไม่ได้พูดเข้าข้างคุณปฏิพัฒน์นะแต่ผมมองในจุดนั้นคือกำลังจะสะท้อนให้เห็นว่ากฎหมายตัวนี้มันมีปัญหามาเวลาช้านานแล้วยังไงกฎหมายฉบับนี้ต้องมีการแก้ไขอะสิ่งอะไรที่มันฝืนในเรื่องของวิถีชีวิตในเรื่องของการประกอบอาชีพการดำรงชีวิตคนเนี่ย มันไม่ศักดิ์สิทธิ์เมื่อกฎหมายศักดิ์สิทธิ์แล้วมันบังคับใช้ไม่ได้ เมื่อบังคับใช้ไม่ได้มันก็เกิดปัญหา
สวัสดีค่ะคุณธนากรคะ
สวัสดีครับคุณนันครับ
ขอบคุณให้เกียรติฐานเศรษฐกิจด้วยนะคะ
ครับผม
สืบเนื่องจากกรณีที่คุณปฏิพัฒน์ปรากฏเป็นคลิปวิดีโอในการต้องบอกว่าชิมดมดื่มเบียร์คราฟต์นะคะนำมาสู่กระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ๊ะทำผิดกฎหมายโฆษณาหรือไม่อีกมุมหนึ่งก็มองว่ามันควรจะมีการแก้ไขกฎหมายสุราเสรีอยู่แล้วแล้วต้องส่งเสริม ในมุมทั้งหมดนี้เนี่ยความคิดเห็นของคุณธนากรมองอย่างไรคะ
คือท่านก็เป็นระดับรองประธานสภานะครับคืออย่างน้อยเนี่ยท่านก็มีความระมัดระวังอยู่ส่วนหนึ่งแล้วแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ท่านก็คิดว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันไม่ผิดผมก็มองว่าถ้าจะตีความตามกฎหมายเนี่ยมันก็คือปัญหาการตีความแล้วกฎหมายที่มันไม่ชัดเจนมันก็ส่งผลให้เกิดความลักลั่นเกิดให้เกิดความไม่ชัดเจนก่อให้เกิดในเรื่องของการกระทำความผิดที่อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการหรือมองว่าในกฎหมายไม่เขียนไว้อย่างนี้ครับไม่แน่ใจว่าผมขออนุญาตพูดเรื่องกฎหมายตัวที่กำลังมีปัญหาเนี่ยคือมันอยู่ในพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พ.ศ. 251มาตรา32คือกฎหมายเขียนว่าห้ามไม่ให้ผู้ใดโฆษณาหรือแสดงชื่อหรือเครื่องหมายของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แต่ไม่ได้จบแค่นี้ครับบอกว่าในลักษณะอันเป็นการอวดอ้างสรรพคุณหรือชักจูงใจผู้ดื่มทางตรงหรือทางอ้อมเห็นไหมครับคือเขาไม่ได้บอกว่าห้ามโฆษณาเลยไม่ได้บอกว่าห้ามใช้ชื่อหรือเครื่องหมายเลยแต่การกระทำโฆษณาก็ดีหรือใช้ชื่อหรือเครื่องหมายของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นั้นมันต้องเข้าข่ายอันเป็นการอวดอ้างสรรพคุณหรือชักจูงใจผู้อื่นดื่มโดยตรงโดยอ้อมปัญหาก็เลยมีตามไปว่าพูดถึงโฆษณาในพรบมีนิยามบอกโฆษณาหมายถึงอะไรหมายถึงการกระทำแบบไหนนะครับในเรื่องของอันเป็นการอวดอ้างสรรพคุณหรือชักจูงใจผู้อื่นดื่มโดยตรงโดยอ้อมเนี่ยไม่ในกฎหมายนี้ไม่ได้เขียนนิยามไว้แต่เราก็ไปเทียบเคียงกับกฎหมายอื่นๆที่มันเคยผ่านมาเมื่อปี 2546 2547 มันก็จะมีเรื่องของประกาศกรมประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องทางโฆษณาทางวิทยุโทรทัศน์อะไรต่างๆแล้วก็กฎกระทรวงของสคบปี 2547 แล้วก็รวมไปถึง ประกาศกระทรวงสาธารณสุขในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของอย.นะครับอาหารและยาเกี่ยวกับเรื่องของการโฆษณาเขาบอกไว้ชัดเจนว่าการแสดงที่เป็นการอวดอ้างหรือชักจูงใจผู้อื่นดื่มเนี่ยมันต้องลักษณะเข้าข่ายคือเช่นใช้ภาพดารานักร้องนักแสดงแล้วก็ นักกีฬาภาพการ์ตูนหรือมีข้อความในเชิงอวดอ้างหรือชักจูงใจเช่นบอกว่าถ้าไปซื้อเหล้าขวดนี้จะนำเงินส่วนหนึ่งไปบริจาคเป็นสาธารณกุศลอย่างเงี้ยเป็นการจูงใจอวดอ้างแต่ความหมายในนิยามในเรื่องนี้มันไม่มีเมื่อไม่มีเนี่ยลักษณะก็คือผมเชื่อว่าคุณปฏิพัฒน์เนี่ยก็คงสุจริตใจในการที่จะพูดถึงมีความภาคภูมิใจในสินค้าสุราที่เป็นเบียร์ที่เป็นของจังหวัดเขาซึ่งเขาก็เป็นสมาชิกสภาผู้แทนในจังหวัดนั้นด้วยนะครับของจังหวัดพิษณุโลกนะครับก็มีการพูดถึงเบียร์อันนี้ขึ้นมาและอาจจะในส่วนว่า เหมือนคนที่ไปพูดถึง ก็เป็นผู้แทนของปวงชนนะครับเขาก็เลยไปดื่มด้วยแล้วก็อาจจะไป วิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของรสชาติอันนั้นคือเริ่มต้นก่อนคือปัญหาคือความชัดเจนมันไม่มีว่าความไม่ชัดเจนเนี่ยเอาละมันจะเข้าข่ายว่าถ้าเห็นนักวิชาการนักกฎหมายมาพูดในฝั่งของ สำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จะบอกว่านั่นเข้าข่ายแล้วแหละเป็นอินฟลูเอนเซอร์คือเป็นผู้มีอิทธิพลเนี่ยมาพูดอย่างเงี้ยก็เป็นการความผิดแล้วเป็นชักจูงใจอวดอ้างครับผมเชื่อว่าถ้ากฎหมายนี่มันชัดรู้ว่าทำแบบนี้ผิดเนี่ยคิดว่าคุณปฏิพัฒน์จะทำไหมครับเราพูดกันแบบเปิดเผยเปิดอกกันเลยไม่มีทางผมไม่เชื่อเลยครับว่าเขาจะเอาตำแหน่งเขามาเสี่ยงในเรื่องพวกนี้ผมเชื่อว่าคุณปฏิพัฒน์ก็อาจจะมั่นใจว่าสิ่งที่เขาทำไม่ผิดหรอกเขาอยากจะพูดตัวสินค้าตัวหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดของเขานะครับผมไม่ได้พูดเข้าข้างคุณปฏิพัฒน์นะแต่ผมมองในจุดนั้นคือกำลังจะสะท้อนเห็นว่ากฎหมายตัวนี้มันมีปัญหามาเวลาช้านานแล้วแล้วสิ่งที่มีปัญหาตามต่อไปเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าในสังคมเนี่ยรู้หรือไม่ว่าที่มันมีการไปตรวจจับกันเยอะๆเนี่ยมันมีในเรื่องประเด็นเรื่องของสินบนรางวัลในการไปตรวจจับด้วยจากค่าปรับวันนี้มาพูดบอกว่าความผิดอันนี้มันมีความผิดลักษณะคือจะมีโทษจำคุก1ปีปรับไม่เกิน 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับแต่มันมีระเบียบของคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเขากำหนดเกณฑ์ว่าถ้าผิดครั้งแรกเนี่ยนะครับก็คือโทษจำคุก1ปีใช่แต่ปรับครั้งที่1เนี่ยเขาปรับเพียง 50,000 บาทครับไม่ใช่ 500,000 เขามีเกณฑ์ไว้ก่อนว่าผิดครั้งที่1นะครั้งที่2ครั้งที่3อะไรนี่มีอันนั้นก็พูดในเรื่องของบทกำหนดโทษแต่ผมกำลังพูดว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยผมขอถอดในเรื่องของการเมืองหรือคุณปฏิพัฒน์ออกไปเนี่ยถ้าเราจะพูดว่าณปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นปัจจุบันเนี่ยผมเชื่อว่ามันเกิดจากเศรษฐกิจฮะและเศรษฐกิจที่มันเกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้ว่าการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นเครื่องจักรใหญ่สำคัญเครื่องยนต์สำคัญในการที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยได้เป็นอย่างดีจริงมันคู่กับส่งออกนะแต่ส่งออกตอนนี้มันค่อนข้างที่จะ drop นิดนึงก็เรื่องการท่องเที่ยวนี่ท่องเที่ยวมันมีอะไรครับมันมีเรื่องของกลางวันกลางคืน กลางวันกลางคืนท่องเที่ยวกลางวันกลางคืนท่องเที่ยวกลางวันกลางคืนเนี่ยมันจะมีธุรกิจบริการที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงอะไรครับท่องเที่ยวมันจะมีในเรื่องของวัฒนธรรมความเป็นไทยเป็นเรื่องของอาหารเครื่องดื่มเป็นเรื่องของเอกลักษณ์ผมว่าเหล่านี้เนี่ยคำว่าเอกลักษณ์เนี่ยใน หลายๆประเทศเขาก็ทำในเรื่องของสินค้าที่เป็นเอกลักษณ์สำหรับนักท่องเที่ยวเหมือนกันกรณีนี้เหมือนกันนะครับในเรื่องธุรกิจบริการเนี่ยมันก็จะมีค้าปลีกโรงแรมภัตตาคารร้านอาหารรวมถึงขนส่งสาธารณะที่เขาได้มีการเปิดโอกาสให้มีโอกาสมีรายได้ในจังหวัดนั้นเนี่ยปัญหาเนี่ยเรื่องอาหารเครื่องดื่มนึงเป็นตัวขับเคลื่อนแล้วเครื่องดื่มปฏิเสธไม่ได้เขาว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยวในเรื่องของภาคบริการที่เกี่ยวข้องอันนี้ต้องยอมรับในส่วนที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยมันถึงเป็นที่มาว่าผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็น พรรคการเมืองผมว่าตอนนี้ผมก็เห็นพรรคการเมืองพรรคเพื่อไทยท่านก็เคยพูดว่านโยบายก็อยากจะผลักดันเรื่องสุราก้าวหน้าผมเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็เริ่มเห็นเหมือนกันเห็นสอดคล้องกับพรรคก้าวไกลว่ามันต้องมีการทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของ อุตสาหกรรมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เหมือนกันแต่ทีนี้เราจะไปมุ่งเน้นอย่างเดียวว่าตอนนี้เนี่ยจะไปแก้กฎหมายเรื่องการผลิตอย่างเดียวเนี่ยผมเคยพูดหลายครั้งว่ามันไม่ใช่ครับมันต้องไปดูในเรื่องของกฎหมายตัวอื่นที่มันเกี่ยวข้องนั่นคือกฎหมายควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วณปัจจุบันเนี่ยสุราชุมชนที่เกิดขึ้นเนี่ยเขามีอยู่แล้วในแต่ละจังหวัดเขาขายได้ไหมเขาขายไม่ค่อยได้เพราะอะไรไหมครับเพราะเขาไม่สามารถที่จะบอกสินค้าเขาได้การบอกสินค้าเขาเนี่ยมันก็บอกสาธารณะได้ยังไงหรือจะบอกตอนนี้เนี่ยโลกโซเชียลมันค่อนข้างที่จะมันง่ายเราเพียงแต่มีสมาร์ทโฟนเราก็ทำโซเชียลได้ใช่ไหมครับถ้าจะแบบบอกสินค้าเราอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราทำไปเนี่ยมันก็อาจจะเข้าข่ายว่าไปชักจูงใจป่ะเพราะเราขายของเพื่อการค้าอันนี้ผิดแน่ชัดเจนว่าเพื่อการค้าเนี่ยเราพูดไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าจะกลับไปชักจูงใจผู้อื่นดื่มโดยทางอ้อมเพื่อมาซื้อเราอันนี้มันจะผิดแต่นี้กรณีอย่างเงี้ยมันก็ต้องมาทบทวนแล้วครับว่าเราจะทำยังไงกับกฎหมายตัวนี้ซึ่งเราตั้งโจทย์เริ่มต้นว่ากรณีคุณปฏิพัฒน์ที่เกิดขึ้นเนี่ยปัญหาคืออะไรปัญหาคือเพียงแต่ว่าการพูดถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยหรือชื่อของสินค้าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมันจะผิดไม่ผิดเนี่ยมันคงต้องมาพูดคุยกันมากกว่านี้แต่เอาละถ้าเรามองในเบื้องต้นผมพูดด้วยความเคารพนะครับมันก็สุ่มเสี่ยงยอมรับว่าสุ่มเสี่ยงเหมือนกันสุ่มเสี่ยงเหมือนกันเพราะว่าแต่ว่าเจตนาผมยังมองลึกแล้วว่าท่านเป็นระดับถึง รองประธานนะแล้วก็เป็นสสเนี่ยคงคิดถ้ารู้ว่าผิดเนี่ยคงไม่ทำแล้วครับใครจะเอาตำแหน่งมาเสี่ยงแต่คิดว่าอยากจะช่วยในพื้นที่ของตัวเองด้วยแล้วช่วยภาค อุตสาหกรรมในจังหวัดของตนเองอะไรอย่างเงี้ย
พระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าเอาเป็นการเข้าใจโดยทั่วกันของประชาชนทั่วไปก็คือกฎหมายห้ามโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ กฎหมายฉบับนี้ส่งผลกระทบหรือส่งผลอย่างไรบ้างกับทั้งผู้ประกอบการแล้วก็ทั้งรายใหญ่รายเล็กหรือว่าประชาชนทั่วไปค่ะ
สำหรับกฎหมายพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยถามว่าถ้าไม่ได้ไปเกิดกฎหมายลูกแปลกๆออกมาเยอะๆนะที่เรียกว่าอนุบัญญัติที่ออกมาเต็มหมดนะอันที่หนึ่งนะครับกับในเรื่องการบังคับใช้โดยการตีความโดยใช้ดุลพินิจกับเรื่องการขับเคลื่อนในเรื่องของการบังคับใช้โดยใช้ในเรื่องเงินสินบนรางวัลกฎหมายตัวนี้ก็มีข้อดีหลายอันนะครับผมยังบอกเราไม่ยกเลิกกฎหมายตัวนี้นะเราไม่เคยคิดยกเลิกเราอยากให้มีต่อแต่ควรปรับปรุงแก้ไขให้มันชัดเจน มีกติการ่วมกันอย่าไปก้าวล่วงกฎหมายอื่นสิ่งที่เราอยากจะพูดก็คือว่ายังไงกฎหมายฉบับนี้ต้องมีการแก้ไขอะไม่ว่าจะเรื่องของการโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในเรื่องคือการโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยคือต้องเขียนชัดเจน คือพื้นที่ของกฎหมายเนี่ยเขา มันแสดงได้ชื่อเครื่องหมายอะตาโลโก้ผมถามว่าแค่เห็นตราโลโก้เนี่ยคุณขับรถผ่านเห็นตราโลโก้คุณต้องรีบเลี้ยวเข้าไปดื่มไปซื้อดื่มมันก็ไม่ใช่หรือคุณเห็นคุณต้องเดินเข้าไปซื้อมันก็ไม่ใช่แต่นั้นกติกาเนี่ยมันต้องชัดเจนนะครับว่าเพราะมีคำว่าอวดอ้างหรือชักจูงใจผู้อื่นดื่มโดยตรงโดยอ้อมอันที่สองก็คือในเรื่องของฉลากสุราคุณอย่าไปเอาวิธีคิดในเรื่องของนโยบายของโฆษณาเนี่ยมาบังคับใช้กับบนฉลากสุราเพราะฉลากสุราเนี่ยสิทธิขั้นพื้นฐานของผู้บริโภคมันย่อมได้รับคำพรรณนาจากสินค้านั้นๆคือต้องให้เขาทำได้มันจะเกิดการพัฒนาสินค้าครับเพราะว่าถ้าฉลากเนี้ยเขาสามารถที่ลงได้เขาไปแข่งขันระดับโลกระดับนานาชาติแข่งขันอะไรมาชนะเขาแสดงเครื่องหมายนี้ไว้บนฉลากเขาเนี่ยแล้วก็สามารถที่จะอธิบายในเรื่องของสินค้าเขาได้อย่างด้วยข้อเท็จจริงนะครับไม่เกินความจริงเนี่ยอันนี้ต้องอนุญาตมันจะทำให้เกิดการพัฒนาอุตสาหกรรมทำให้มีการทำพัฒนาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้เหมือนต่างประเทศผมถามประเทศไทยอ่ะประเทศไทยเล่าประเทศไทยนะมีสักกี่ยี่ห้อที่ทำการเก็บบ่มไม่มีนะครับประเทศต่างประเทศเนี่ยอย่างเช่น มาจากสกอตแลนด์สกอตวิสกี้นะครับเขามีตัวสมาคมที่ออกกฎเข้ามาเรียกว่า Scotch Whisky Association เขาออกตัว regulation ออกกฎไว้เลยว่าเหล้าคุณจะเป็น Scotch Whisky ได้หนึ่งคุณต้องมี 40 ดีกรีเก็บบ่มไม่น้อยกว่า 3 ปี แล้วก็ต้องผลิตบ่มในประเทศสกอตแลนด์แต่ประเทศไทยเนี่ยเพราะอะไรครับไม่มีใครเก็บบ่มเขาไม่รู้พัฒนาไปทำไมเพราะพัฒนาแล้วปรากฏว่าก็ไม่สามารถที่มาบอกบนฉลากสุราได้ถูกไหมครับว่าฉันได้เก็บบ่มฉันได้นู่นนี่ฉันมีการพัฒนานำผลไม้ตัวนี้เมื่อปีนี้อะไรมาพูดไม่ได้นะครับผิดนั่นสลากนะอันต่อมาที่3ในเรื่องของวิธีการลักษณะของการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็ถูกบังคับอีกเช่นวันนี้ห้ามขายออนไลน์มันใช่ไหมนะครับห้ามขายออนไลน์การขายออนไลน์ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีถ้าอนุญาตให้ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพราะออนไลน์เนี่ยมันสามารถตรวจสอบทั้งผู้ซื้อผู้ขายได้เพราะมันมีในเรื่องของการใช้ออนไลน์ที่เรื่องการต้องใช้ตัว smart ในเรื่องของการทำอะไรต่างๆถูกไหมครับตรงนี้มันน่าจะทำท่านอนุญาตถ้าคุณจะควบคุมคุณต้องควบคุมแล้วว่าคุณจะเช่นห้ามขายให้กับขายออนไลน์ให้กับใครห้ามขายในเวลาหรือส่งมอบในเวลาใดเช่นห้ามไปส่งมอบในวัดห้ามคุณก็เขียนมาเลยครับไม่ใช่บอกว่าขายออนไลน์ห้ามขายเลยห้ามขายเลยเนี่ยคุณกำจัดกันแล้วครับผมพูดเรื่องตลกเรื่องนี้แต่พูดหลายวิธีแล้วไม่รู้ว่าจะพูดแล้วจะไม่ตลกหรือเปล่าคุณนันเชื่อไหมครับว่าผมนายธนากรสามารถที่จะทำให้ไม่เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนแม้แต่รายเดียวในช่วงเทศกาลได้โดยใช้วิธีคิดในเรื่องห้ามขายออนไลน์ผมทำได้นะครับ
อย่างไรคะ
คืออะไรครับผมบอกว่าห้ามขับรถในช่วงเทศกาลนี่คือไม่เกิดอุบัติเหตุเลยเพราะห้ามขับรถนี่ครับนี่เหมือนกันคือห้ามขายเลยไงคุณไม่ได้บอกวิธีการควบคุมกฎหมายชื่อพรบควบคุมถ้าคุณควบคุมกำหนดแล้วว่าควบคุมการขายทางออนไลน์ว่าห้ามอะไรบ้างไม่ใช่ห้ามขายเลยถูกไหมครับ งั้นเดี๋ยวปีต่อไปถ้าเราห่วงในเรื่องเทศกาลเกิดอุบัติเหตุเดี๋ยวธนากรจะไปช่วยเรื่องนี้ครับว่าห้ามขับรถเลยก็ไม่เกิดอุบัติเหตุท้องถนนนี่คือวิธีคิดของเขาไงผมให้เห็นภาพสุดโต่งนี้ชัดเจนขึ้นอ่ะเรื่องวิธีการลักษณะของการขายต่อไปในเรื่องอะไรครับต่อไปในเรื่องของ สถานที่หรือบริเวณเนี่ยคือคุณในกฎหมายเนี่ยตัวแม่เองเขาเขียนชัดเจนนะครับว่ามันยกเว้นงานเลี้ยงตามประเพณีคุณอย่าเอาตัวตนคุณเองที่มองคิดอย่างอคติที่จะตีความว่าประเพณีเนี่ยคุณคิดเองว่าให้เฉพาะงานแต่งงานอย่างอื่นไม่ให้ประเพณีเขาเขียนชัดเจนมีนะครับปีใหม่สงกรานต์ลอยกระทงแข่งเรือก็เป็นประเพณีคุณไปห้ามเขาได้ไงคุณไปตีความมาห้ามอย่างนี้มันใช่ไหมครับอันนี้คือหัวใจสำคัญอีกอันหนึ่งเพราะอะไรครับสมัยก่อนเราเห็นนะครับว่ามันถนนคนเดินถนนอะไรต่างๆที่เขาทำเนี่ยเขาจะมีไงมีสุราท้องถิ่นมีการเลี้ยงมีโต๊ะอาหารนั่งกินแล้วคนหลีกเลี่ยงไม่ได้สุดท้ายเลยนะครับผมกล้าพูดว่าร้อยทั้งร้อยก็แอบแอบกินอยู่นั่นน่ะมันใช่ไหมนะครับอย่าให้คนไทยเป็นแบบทำอะไรที่แบบศรีธนญชัยคือต้องแอบต้องทำมันทำให้กฎหมายนั้นไม่ศักดิ์สิทธิ์ผมก็ถอยหลังมาอีกแล้วว่าสิ่งอะไรที่มันฝืนในเรื่องของวิถีชีวิตในเรื่องของการประกอบอาชีพการดำรงชีวิตคนเนี่ย มันไม่ศักดิ์สิทธิ์เมื่อกฎหมายศักดิ์สิทธิ์แล้วมันบังคับใช้ไม่ได้ เมื่อบังคับใช้ไม่ได้มันก็เกิดปัญหา
กฎหมายควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จริงๆแล้วเนี่ยด้วยการห้ามโฆษณาเนี่ยตัวกฎหมายมีปัญหา ถ้ามีการปรับปรุงได้ในมุมคุณธนากรมองว่าควรจะให้การโฆษณาเกิดขึ้นได้โดยเสรีเลยหรือไม่คะหรือว่าไปปรับปรุงรายละเอียดให้มันมีความรัดกุมแล้วก็ตีความได้อย่างชัดเจนได้มากกว่านี้
ขอบคุณครับคำถามนี้ดีมากๆเลยครับคืออย่างแรกอยากบอกนี้ครับว่ากฎหมายนี้ต้องแก้ไขตั้งแต่1นาทีแรกที่เราคุยกันนะครับผมกล้าพูดหรือทุกเวทีผมกล้าพูดเลยว่าในอุตสาหกรรมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เองหรือธุรกิจบริการที่เกี่ยวข้องไม่มีใครพูดว่าให้ยกเลิกพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่เคยพูดนะครับให้มีไว้ดีอยู่แล้วแต่มันควรมีไว้เพื่อการควบคุมอย่างเหมาะสมทีนี้เมื่อมันไม่เหมาะสมเนี่ยเพราะว่าในเรื่องของการบังคับใช้เรื่องการบังคับใช้เนี่ยมันมีกลไกที่เป็นมูลเหตุจูงใจทางอ้อมที่เกิดให้เกิดกระบวนการยุติธรรมที่มันบิดบิดเบี้ยวๆอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของสินบนรางวัลด้วยอันนั้นข้ามไปก่อนแต่มาดูตัวมาตราของกฎหมายในเรื่องของการตีความเนี่ยมันมีการใช้ดุลพินิจเยอะ พอใช้ดุลพินิจเยอะเนี่ยคือผมถามบอกว่าอะไรที่เป็นตัวชี้ว่าคนคนนี้ถ้าหยิบเหล้ามาเนี่ยเอามาโพสต์ด้วยเนี่ยผิดไม่ผิดถ้าคุณเป็นอินฟลูเอนเซอร์คุณเป็นอิทธิพลต่อสังคมอย่างผมเป็นไหมครับผมก็ไม่รู้ผมเป็นหรือเปล่านะผมเป็นแค่อดีตนายกสมาคมธุรกิจเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผมเคยทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกวันนี้ผมเกษียณแต่ผมก็ทำในเรื่องที่ปรึกษาทำอุตสาหกรรมต่างๆผมเป็นอินฟลูเอนเซอร์ไหมนี่น่าคิดไหมครับอันที่สองผมถามว่าอย่างผู้ดำเนินรายการคุณนันนะครับคุณนันเป็นอินฟลูเอนเซอร์ไหมถ้าไม่ได้อยู่บนเวทีไม่ได้อยู่อะไรต่างๆแต่อยู่ข้างนอกหยิบเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาแล้วก็โพสต์คู่ด้วยเนี่ยเป็นไหมครับนี่คือปัญหาไหมมันคือปัญหาว่าไม่ชัดเจนการใช้ดุลพินิจพอดุลพินิจมันคืออะไรครับกฎหมายตัวนี้มันเป็นกฎหมายที่มีโทษทางอาญา มันมีโทษจำคุกโทษปรับ กฎหมายอาญาประเทศไทยคือระบบกล่าวหาครับ แล้วถ้าคนกล่าวหานั้นเป็นหน่วยงานของรัฐครับ ปัญหาคือตามมาคืออะไร สมมติเอาละผมถูกกล่าวหาว่าผมผิดอะไรสักอย่างเกี่ยวเรื่องกฎหมายเรื่องเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เกิดผมไปทำอะไรมาอย่างเนี้ย หรือไปถ่ายรูปคู่กับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ซึ่งผมคิดว่าผมไม่ใช่ผู้มีอิทธิพล ในสังคมนะผมก็โพสต์รูปว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สักยี่ห้อหนึ่งถือขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วผมถูกดำเนินคดีท่านเชื่อไหมครับว่าเขาดำเนินคดีผมเนี่ยผมจะต่อสู้นะกฎหมายบอกว่าอะไรครับเพราะมันระบบกล่าวหา คุณต้องประกันตัวก่อนเห็นไหมครับต้องประกันตัวผมมีภาระละหนึ่งประกันตัวสองพิมพ์ลายนิ้วมือเป็นประวัติอาชญากรพิมพ์ไว้ก่อนเลยต้องพิมพ์ลายนิ้วมือผมต้องไปจ้างทนายความแต่เมื่อผมเป็นทนายความนะแต่ผมเองผมก็สู้ผมเองได้ต้องไปจ้างทนายความคุณต้องเสียเวลาหลายๆอย่างกระบวนการเหล่านี้เนี่ยมันเกิดปัญหาเพราะเป็นระบบกล่าวหาเราไม่ไปเถียงเขาว่ามันระบบกล่าวหามันมีมานานแล้วล่ะแต่ปัญหาคือว่าการที่ผู้กล่าวหาเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือหน่วยของรัฐหรือมีบุคคลที่ไปแจ้งข้อกล่าวหาโดยหวังสินบนรางวัลเนี่ยเข้ามาด้วยแล้วต้องดำเนินคดีอ่ะแล้วพอไปถึงปุ๊บอ่ะผมจะสู้คดีละคุณสู้คดีเหรอคุณต้องประกันตัวก่อนประกันตัวเท่าไหร่ค่าประกันตัวอ๋อคุณต้องประกันตัวเท่ากับค่าปรับบางทีบอกโอ้โหไม่เอาดีกว่าเสียเวลาเสียค่าปรับเขาก็ไปติ๊กอันเนี้ยเห็นไหมคุณยอมรับว่าผิดแล้วจริงๆเราไม่คิดว่าเราผิดหรอกครับแต่มันเสียเวลาแล้วมันเสียในเรื่องของชื่อเสียงต้องไปพิมพ์ลายนิ้วมืออะไรต่างๆซึ่งในกฎหมายฉบับนี้คือการเปรียบเทียบคือเปรียบเทียบปรับนะครับเขาทางกฎหมายอาญาเนี่ยเขาถือว่าในเรื่องของคดีอาญาเลิกกันก็ไม่เสียประวัติไม่อะไรเพราะมันเสียเปรียบเทียบปรับไปคนก็ไปตรงนี้ครับก็ยอมไปยอมความแต่คนที่ไม่ผิดมากๆคนที่แบบคิดตัวเองไม่ผิดก็สู้กันเยอะสู้แล้วก็ชนะคดีกันก็เยอะแต่ปัญหาที่ตามมาคือกฎหมายมีปัญหานั้นกลับมาคำถามที่คุณนันถามคือว่าใช่ครับกฎหมายตัวนี้มันต้องมีการปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้มันเหมาะสมนะเกิดความสมดุลแล้วก็มีประสิทธิภาพในการบังคับใช้ด้วยประสิทธิภาพคืออะไรมันเหมาะสมมันต้องขาดจากดุลพินิจถ้าผมบอกว่าคนที่มาจับเรานะครับที่เป็นหน่วยราชการนะครับคุณนันคนที่มาจับเราคนที่ดำเนินคดีกับเราเนี่ยมีส่วนแบ่งในค่าปรับเราเนี่ยคุณคิดว่ากฎหมายฉบับอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงครับผมตั้งตุ๊กตาเป็นคำถามไว้ในทุกคนฟังครับว่ามันหมายถึงอะไรนี่คือปัญหามันต้องไปแก้กระบวนการนี้ตอนนี้เริ่มในเรื่องของการใช้สินบนรางวัลเนี่ยมาตัวขับเคลื่อนในเรื่องของการดำเนินคดีเยอะมากแต่ปัญหาตรงนี้อยากจะมาคิดร่วมกันว่าต้องนำไปสู่ในเรื่องของการแก้ไขกฎหมายแน่นอนไม่ว่าในเรื่องของกฎหมายเรื่องโฆษณาเรื่องฉลากวิธีการลักษณะของการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยมันมีอีกครับวันเวลาห้ามขายซึ่งเราก็เห็นอยู่ในปัญหาสังคมสื่อก็เอามานำมาลงเยอะว่ามันมีการโต้แย้งในเรื่องของวันเวลาห้ามขายว่ามันเหมาะสมไหมเวลาห้ามขายในช่วงบ่าย 2 ถึง 5 โมงเย็นเนี่ยเป็นกฎหมายเกิดขึ้นเมื่อปี 2515ผมพูดไปเลยก็ได้ครับปี 2515 เป็นประกาศคณะปฏิวัติเรียกว่าปว 253 เกิดเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน 2515 50 กว่าปีแล้วครับในตอนนั้นเนี่ยเขาห้ามขายและห้ามดื่มด้วยซ้ำถามว่าตอนนั้นห้ามดื่มทำไมห้ามดื่มด้วยคือคำว่าห้ามดื่มเนี่ยมันคงบังคับไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการที่เขาเรียกว่ามันไปก้าวล่วงเรื่องสิทธิมนุษยชนเกินไปก็ห้ามเขาก็ห้ามดื่มได้เพราะมันเป็นประกาศคณะปฏิวัติมันทำได้พอหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ยกเลิกว่าห้ามขายเนี่ยไม่ได้ห้ามดื่มนะครับก็มีการแก้ไขก็บังคับใช้มาเรื่องในเรื่องของการห้ามขายในเวลาบ่าย 2 ถึง 5 โมงเย็นจริงๆเนี่ยเขาห้ามขายช่วงเช้านะครับแต่ช่วงเช้าเนี่ยผู้ประกอบการหรืออุตสาหกรรมเนี่ยไม่เคยขอเลยว่าช่วงเช้าขอขายด้วยนะเพราะเราคิดว่ามันเหมาะสมนะช่วงเช้าก็ห้ามขายไป แต่ไอ้เวลาบ่าย2 โมงถึง5 โมงเย็นเนี่ยมันเกิดประโยชน์อะไรมันทำให้ห้ามขายแล้วอุบัติเหตุไม่เกิดเหรอห้ามขายแล้วเด็กไม่ดื่มเหรอไม่ใช่มันมีกฎหมายอื่นในการที่ควบคุมการห้ามขายให้กับเด็กและเยาวชนด้วยซ้ำในเรื่องของการห้ามผู้ที่ฝ่าฝืนเกี่ยวกับเรื่องเวลาห้ามขายนะครับกฎหมายลงโทษคือโทษจำคุก6 เดือนฟังให้ดีนะครับ6 เดือนปรับ 10,000 บาทถ้าฝ่าฝืนในเวลาห้ามขายนะครับแต่ถ้าคุณขายให้กับเด็กและเยาวชนที่อายุต่ำกว่า 20 ปีเนี่ยโทษจำคุก 1 ปีปรับ 20,000 บาทนั่นสูงกว่าเท่าตัวคุณบังคับใช้ในเรื่องกฎหมายในเรื่องของการห้ามขายกับเด็กเยาวชนดีกว่าอย่างเงี้ยคือกับกลายว่าสร้างอุปสรรคและกฎหมายประเทศไทยเนี่ยมันเป็นกฎหมายที่เขาเรียกว่า legal purchasing หมายความว่าเป็นกฎหมายที่ลักษณะห้ามการซื้อขายเป็นสำคัญกฎหมายไทยไม่ได้บังคับเป็น legal drinking age คือไม่ได้ห้ามเรื่องอายุห้ามดื่มอะไรเงี้ยแต่มีกฎหมายอื่นที่ไปสอดคล้องเรื่องพรบคุ้มครองเด็กต่างหากที่ไม่อยากให้เด็กเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อันนั้นเราเห็นด้วยแล้วเราเห็นด้วยในกฎหมายพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่จะห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้กับบุคคลอายุต่ำกว่า 20 ปีเราเห็นด้วยอันนี้เราเห็นด้วยนะครับแต่กฎหมายเรื่องโฆษณาเรื่องฉลากเวลาห้ามขายวิธีการลักษณะต่างๆสถานที่ที่ห้ามขายห้ามดื่มเนี่ยเราไม่เห็นด้วยมันเลยเกิดปัญหาเยอะแยะครับเพราะว่ากฎหมายมันมีข้อยกเว้นแต่พอข้อยกเว้นก็ไปตีความว่าไม่ได้เช่นกฎหมายบอกว่าห้ามขายห้ามดื่มในสถานที่ราชการยกเว้นเป็นงานเลี้ยงตามประเพณีตามประเพณีเนี่ยหมายถึงอะไรฮะสงกรานต์ลอยกระทงใช่ไหมครับปรากฏไม่ใช่สงกรานต์ลอยกระทงอะไม่เป็นประเพณีประเพณีเฉพาะงานแต่งงานกับพิธีการทางการทูตเท่านั้นเองนั่นคือตีความอย่างนี้แล้วมันจะหมายความอะไรถ้าคุณตีความเอาตามอำเภอใจอย่างเงี้ยกฎหมายตัวแม่เขียนไว้ครับว่ายกเว้นเรื่องของงานเลี้ยงตามประเพณีนะครับแต่ตัวบทเนี่ยไม่ได้เขียนว่าตามประเพณีคืออะไรแต่ว่าในสำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเคยได้ออกตัวอย่างแนวทางไว้ให้ว่าตามประเพณีเนี่ยก็หมายถึงลอยกระทงหมายถึงสงกรานต์หมายถึงอะไรอย่างเงี้ยเคยมีตอนหลังบอกยกเลิกไม่เอา
ขอขยายความเพิ่มค่ะว่าด้วยเรื่องของเจตนาของกฎหมายอย่างที่คุณธนากรว่ามาตั้งแต่ต้นว่าเขาต้องการไปควบคุมในเรื่องของเด็กเยาวชนอะไรต่างๆเนี่ยนะคะถ้าฉะนั้นเนี่ยก็หมายความว่ามันควรจะมีการปรับปรุงกฎหมายฉบับอื่นด้วยเพื่อให้มันเห็นผลลัพธ์ของเจตนารมณ์ ของกฎหมายฉบับนี้อย่างนั้นถูกต้องไหมคะ
คือการควบคุมมันต้องควบคุมจริงๆถูกไหมครับต้องควบคุมว่าเช่นถ้าคุณอยากจะแก้ปัญหาที่ตามเจตนารมณ์ก็คือในเรื่องอุบัติเหตุบนท้องถนนในเรื่องของดื่มก่อนวัยอันควรสร้างความตระหนักคือให้ความรู้ลดปัญหาสังคมและเศรษฐกิจมันต้องทำแนวนี้แต่วันนี้ไม่ใช่คุณทำอะไรปุ๊บห้ามหมดเรื่องเหล้าห้ามออกกฎหมายลูกมาตลอดสมัยก่อนออกกฎหมายลูกห้ามขายทางเรือห้ามขายเริ่มมาแล้วบนรถไฟมันต้องมีข้อยกเว้นรถไฟเนี่ยคุณจะขายเรื่องต่างๆเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องตู้เสบียงอะไรมันควรจะยกเว้นเขาอะไรห้ามไปดื่มในนอกตู้เสบียงอะไรเงี้ยผมว่านั่นคือการควบคุม นี่คือปัญหาคือไปออกกฎหมายเนี่ยศาสตร์ไปทั่วหมดเลยตอนนี้มันกลายเป็นห้ามหมดแล้ว กฎหมายตัวนี้เวลาเขาบังคับใช้กฎหมายเขาไม่ได้ยกเว้นอะไรนะครับไม่ยกเว้นผมก็เข้าใจแล้วกฎหมายมันถ้าไม่เขียนยกเว้นคงไม่ได้ยกเว้นแต่วิธีการตีความผมถามว่าเวลาเราเดินเข้าไปใน Modern Trade นะ Modern Trade ก็ได้ครับมันมีอะไรครับมันก็จะมี shelf ที่ขายอาหารขายขนมขายอะไรต่างๆขาย พวกสินค้าอุปโภคบริโภคอะไรต่างๆแล้วมันก็มี shelf ในเรื่องของขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และน้ำดื่มด้วยใช่ไหมครับตรงนั้นเนี่ยผมถามว่าคนที่จะเดินไปช่องนั้นเนี่ยช่องที่เป็น shelf ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยหมายความว่าไงคนเดินตรงนั้นหมายถึงคนที่ต้องการจะไปซื้อถูกไหมครับถ้าเขาจะไปซื้อเนี่ยมันก็ควรจะต้องให้โอกาสที่เขาสามารถที่จะทำการให้บอกถึงตัวสินค้าเขาได้อย่างชัดเจนว่าสินค้าเขาเป็นอะไรเป็นประเภทเพราะประเภทเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มันเยอะมีวิสกี้รัมลิเคียวจีนมีมันควรจะต้องบอกเขาว่ากลุ่มนี้กลุ่มนี้แล้วก็เขียนให้เห็นแบบโดดเด่นให้เห็นว่าถ้าคุณจะมาดื่มอาจจะมาซื้อเหล้าสุราแช่คุณมาตรงนี้นะเหล้าขาวตรงนี้เบียร์ตรงนี้คือมันแยกกันแต่เขาบอกทำโดดเด่นไม่ได้ทำโดดเด่นเท่ากับคุณโฆษณาอวดอ้างชักจูงใจจะไปชักจูงใจได้ไงในเมื่อเขาเดินไปจะไปซื้ออยู่แล้วตรงจุดนั้นแม้กระทั่ง liquor corner อย่างเงี้ยมันก็ต้องปล่อยเขาทำคือณจุดขายคำว่าณจุดขายคือเหมือนร้านอาหารหรือที่จุดต่างๆที่เป็นสถานบริการเนี่ยก็ไม่ต้องไปรบกวนเขามันต้องกำหนดพื้นที่ให้ชัดเจนวันนี้ไม่ให้ทุกที่คุณห้ามหมดแล้วก็ไปเนี่ยไปตรวจจับนู่นนี่แล้วบอกว่าเนี่ยเข้าข่ายผิดโฆษณาแล้วในร้านที่เป็น modern trade นะครับแต่อย่างไรก็ตามทีเนี่ยถ้าเราจะแก้กฎหมายตัวนี้เนี่ยก็คงจะต้องมาแก้ในเรื่องของปรับปรุงแก้ไขกฎหมายที่มันมีปัญหาให้เกิดความชัดเจนอย่างที่เราคุยกันแต่เบื้องต้นแล้วก็มาดูในเรื่องรูปแบบกรรมการนะครับแล้วก็มาดูในเรื่องของวิธีคิดแนวคิดในการที่ทำงานร่วมกันในเรื่องของคณะกรรมการเหมือนกันอันนี้ผมคิดว่ามันจะสามารถทำให้กฎหมายเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็ควรจะต้องพุ่งเป้าหมายไปตามเจตนารมณ์แต่เริ่มต้นในการที่จะเสนอกฎหมายนี้ขึ้นมาก็คือลดปัญหาอุบัติเหตุท้องถนนในเรื่องแล้วก็ไปแก้ปัญหาในเรื่องของดื่มก่อนวัยบริโภคก่อนวัยควรและดื่มก่อนวัยควรแล้วก็ในเรื่องของให้ความรู้แล้วก็ลดปัญหาในเรื่องสังคมเศรษฐกิจอันนี้ผมขอทิ้งท้ายอย่างนี้ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าจะแก้ปัญหาอันเกิดจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็ต้องแก้กันในภาพรวมหลายๆบริบทด้วยมีกฎหมายฉบับอื่นที่สอดคล้องกันไปแต่การควบคุมการโฆษณาหรือว่าควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่เป็นไปในทางต้องบอกว่ากำจัดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี้เนี่ย
ใช่ครับ
การปรับปรุงแก้ไขเป็นประมาณ
ใช่ครับเพราะว่าผมทิ้งท้ายอย่างเดียวว่าขอให้ทำ ตามเจตนารมณ์ของกฎหมายที่หนึ่ง แล้วก็สอดคล้องกับตัวบริบทหรือเป้าหมายขององค์การอนามัยโลกที่เขามีความเป็นสากลอยู่แล้วและอันสุดท้ายก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย เรามองในเรื่องของ ธรรมาภิบาลนะครับมันก็คือธรรมาภิบาลเนี่ยก็คือการมีส่วนร่วมและการมีส่วนร่วมมันจะช่วยในการแก้ปัญหาได้จริงไม่มีการแก้ปัญหาใดทำโดยฝ่ายเดียวแล้วสำลิดผลนะครับผมถือว่าอันเนี้ยต้องร่วมกันทำงานครับ
อันนี้ขอบคุณคุณธนากรอย่างยิ่งเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับครับผมครับสวัสดีครับ